เครื่องเกมขนาดเล็กที่สุดในโลกนะครับ ไม่ยอมให้แซงง่ายๆหรอก มาเลย มันว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างถึงจะใช้งานตัวนี้ได้ เดี๋ยวผมลองใช้ความเร็วสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การปั่นจักรยาน ซึ่งเราสามารถวิ่งและปั่นจักรยานกับคนทั่วโลกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถเลือกดูเพื่อนๆที่วิ่งได้ด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ย สวัสดีครับ Multibox ก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะเพื่อนๆผมก็มี gadget ดีๆที่จะแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนได้ดูวิดีโอที่ผมทำนะครับเมื่อประมาณสัก 2 เดือนที่แล้วนะครับ ผมได้ซื้อลู่วิ่งมาตัวนึงครับเพื่อนๆก็คือตัวตรงนี้นะครับที่เพื่อนเห็นกันตรงนี้เลยนะครับในราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมันก็ยังสามารถวิ่งได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีโควิดมาเนี่ย ผมเองไม่จะวิ่ง outdoor หรือวิ่งข้างนอกนะครับ ซึ่งอาจจะเจอผู้คนอาจจะเจอเพื่อนๆในการวิ่งเนี่ยทักทายกันคุยกันสนุกสนานใช่ไหมครับ แต่พอหลังจากมีลู่วิ่งตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องใช้วิ่งแทบเกือบทุกวันนะฮะซึ่งพอผมวิ่งไปสักระยะแล้วเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่าบางทีมันรู้สึกเบื่อกับการที่วิ่งเดิมๆนะครับ พยายามจะหา iPad พยายามจะหาความบันเทิงต่างๆ เข้ามาไว้ระหว่างเวลาวิ่งนะครับ มันก็ช่วยได้บ้างนะครับ แต่ว่าก็ ไม่สามารถช่วยได้เยอะขนาดนั้นนะพอรู้สึกมากๆขึ้นเนี่ยก็รู้สึกว่า มันมีวิธีไหนบ้างนะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เปลี่ยนหรือว่ารู้สึกแปลกใหม่แล้วก็เลยได้ตัวนี้มาครับเพื่อนๆ ตัวนี้เลยนะครับ สำหรับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะเพื่อนๆมีชื่อว่า Zwift Runpod นะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกได้ว่าเปรียบเสมือนกับการจำลองสถานการณ์จริงๆ หรือที่เขาเรียกว่า Simulator นะครับ ตัวนี้มาไว้ให้เราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง การปั่นจักรยาน ซึ่งเราสามารถวิ่งและปั่นจักรยานกับคนทั่วโลกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้บอกได้ว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะ ต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยก็คง ได้ใช้งานกันบ้างแล้วนะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยก็เพิ่งทดลองใช้และทดสอบใช้นะครับ มองกันอีกแบบนึงครับ มันก็เหมือนกับอุปกรณ์หรือว่า gadget ในการออกกำลังกายแต่ก็จะมองอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ มันก็เหมือนกับเครื่องเกมขนาดเล็กที่สุดในโลกนะครับ โดยการเล่นผ่านแอปพลิเคชันครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูกันครับว่าเจ้า Zwift Runpod ตัวนี้มันทำงานแบบไหนอย่างไร ซึ่งผมเองเนี่ยจะไม่พูดในส่วนของการใช้งานหรือว่าเพื่อนอยากจะดูวิธีการติดตั้งหรือว่าการใช้งานแบบละเอียดเนี่ยมีเพื่อนๆ YouTube หลายๆท่านนะครับ ก็ได้ทำไว้ค่อนข้างจะละเอียดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้สามารถดูได้ทาง YouTube ได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยจะดูในส่วนของการใช้งานกับอุปกรณ์ตัวนี้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้กับตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อเจ้าตัว Zwift ตัวนี้มาแล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำในส่วนของการติดตั้งกับลู่วิ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอ LCD จอ Display หรือแม้กระทั่ง iPad เนี่ยว่ามันติดตั้งง่ายหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมจะพูดในแบบฉบับที่ ง่ายที่สุดและเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ วันนี้ติดตามรับชมเลยครับเพื่อนๆว่ามันง่ายจริงๆ หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัว Zwift ตัวนี้มาดูกันครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากเล่นตัว Simulator เสมือนจริงแบบนี้นะเพื่อนๆสามารถเล่นได้กับเพื่อนๆทั่วโลกเลยนะครับ ต้องมีอุปกรณ์ 3 สิ่งนี้ด้วยกันนะครับขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ยไม่สามารถเล่นได้นะเพื่อนๆอย่างแรกนะครับก็คือตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ มันก็คือตัว Zwift Runpod ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ซึ่งผมได้ตัวนี้มาเนี่ยในราคา 1,450 บาท แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้ราคาถูกกว่าผมก็ได้นะครับ ต้องดูว่าโปรโมชั่นดีๆว่าร้านนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงลดราคาหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะได้ราคาถูกได้นะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับเพื่อนๆที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือตัว
ตัวลู่วิ่งเนี่ยนะเพื่อนๆก็คืออุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับที่เราไม่สามารถขาดได้นะครับ เพราะว่าตัวลู่วิ่งเนี่ยมันจะทำการ calibrate กับตัว Zwift หรือตัว runpod นะครับ ตรงนี้มันจะต้องติดไปที่รองเท้าเราตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวลู่วิ่งนะเพื่อนๆเราสามารถใช้ลู่วิ่งอะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มันสามารถปรับเนี่ยฮะ ค่าต่างๆได้นะครับ ให้มีค่าแบบว่าสูงสุดของเรา ต่ำสุดของเรา แล้วก็ค่ากลางๆที่เราวิ่งอะครับ นี่ มันก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แต่ขอให้ลู่วิ่งนั้นเนี่ยยังทำงานปกตินะครับ ไม่เสียแค่นี้เป็นพอครับ
สำหรับตัวอุปกรณ์อย่างที่ 3 ที่ขาดไม่ได้นะครับเพื่อนก็คือตัวอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตเรานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตนะครับ ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS และ Android นะครับ ส่วนมือถือก็เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนเพื่อนเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับ ขอให้สามารถลงแอปพลิเคชันได้เนี่ย ก็สามารถติดตั้งแอปตัว Zwift ได้แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่ว่าอุปกรณ์มือถือนะครับ เพราะเพื่อนๆบางท่านคิดว่าเฮ้ยมันเล็กไปนะเนี่ย แล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยก็ยังใหญ่ไม่พอใช่ไหมครับ เราสามารถต่อผ่านนะครับจอ LCD TV หรือ Smart TV Android TV เนี่ยจะบอกว่ายิ่งดีมากเลย เพราะมันสามารถลงแอปพลิเคชันได้เลย ยิ่งเรามีจอใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งสนุกมากเท่านั้นนะเพื่อนๆเพราะมันจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถอ่านทุกอย่างได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ รับรองว่ามันมากๆเลยครับเดี๋ยวผมจะผูกให้เพื่อนดูกับ
ตรงเนี้ย
3 อุปกรณ์นี้นะครับว่ามันต้องผูกและเชื่อมโยงกันอย่างไร ถึงจะสามารถเล่นตัว Zwift Simulator เสมือนจริงได้นะครับเพื่อนๆมาดูกันครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีแค่ตัว Zwift แล้วก็ถ่านแบตเตอรี่มาให้นะครับ วิธีการเอาถ่านออกนะครับท่านไปฉีกด้านหลังนะครับเนี่ยเพียงแค่ดันออกมาเนี่ยถ่านก็กระเด้งออกมาแล้วนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นวิธีการใส่ถ่านนะครับ เพียงแค่จับไว้อย่างนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็บิดไปด้านซ้ายให้ดังแกรกนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ถ่านตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพียงแค่เอาด้านขั้วลบลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็นำมาติดกับรองเท้าคู่ที่เราจะใช้วิ่งนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอป Zwift นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android และ iOS นะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ โดยใช้อีเมล แล้วก็ password ที่เราตั้งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกไปที่ Run นะครับ ใช้นิ้วดีดไปที่ตัว Zwift 2 ครั้งนะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อได้แล้วมันจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวขึ้นมานะครับ ถ้าหากเรามีตัว Zwift หลายเครื่องนะครับ ก็ให้สังเกตเลข 2 ตัวหลังนะครับ ว่าเราเชื่อมต่อเครื่องไหนอยู่นะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกนะครับ ตรงลู่วิ่งและรองเท้า
เมื่อสักครู่นะเพื่อนๆเพื่อนเห็นผมเนี่ยเซตผ่านตัวโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ แต่ว่าทีนี้ผมมองว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะดูเล็กไปนะครับ แล้วมันจะมองลำบากมากๆเลยนะเพื่อนๆ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาลองใช้ตัว iPad ดูนะครับ สำหรับตัว iPad นะครับ ก็เชื่อว่ามันจะดูจอใหญ่นะครับ มันก็ยังดูเล็กอยู่ดีนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยผมจะเซตให้เพื่อนๆดูก่อนว่า ถ้าหากเราไม่มีจอมอนิเตอร์ Smart TV หรือ Android TV เนี่ย ถ้าเราใช้เป็น iPad จะโอเคไหมอ่ะ มาลองกันที่ iPad ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อน
ต่อไปนะครับเพื่อนๆเราก็ทำการ calibrate นะครับ กดเข้าไปนะครับ การ calibrate เนี่ยค่าของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆ อย่างผมเองเนี่ยสมมติเขาวิ่งระดับ normal เนี่ยก็ตั้งอยู่ประมาณ 8.5 ประมาณนี้ครับ slow ต่ำสุดอยู่ที่ 7.0 เร็วสุดอยู่ที่ 10.0 นะครับเพื่อนๆ ต่อไปก็ทำการ calibrate กันเลยครับ กด next นะฮะ นี่พอกด next เสร็จแล้ว เราก็มาดูที่ตัวลู่วิ่งของเรานะครับเพื่อนๆ นี่ลู่วิ่งของเราใช่ไหมครับ เรากด start ได้เลย แล้วผมก็ตั้งค่าไปที่ 8.5 นะครับ เพื่อความแม่นยำของอุปกรณ์ควรตั้งค่าการ calibrate ทุกครั้งนะครับ ก่อนใช้งาน 8.5 เรียบร้อยแล้วครับ สังเกตตรงหน้าจอนะเพื่อนๆ มันจะให้เราทำการ calibrate เนี่ย 40 วินาทีนะครับ ในความเร็วที่ 8.5 นะครับ ตรงนี้ พอเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเขาให้เราวิ่ง slow ก็คือต่ำสุดอยู่ที่ 7.0 นะครับ นี่นะครับ เรามาดูตรงนี้นะฮะ ผมก็ปรับลงมาให้มันอยู่ที่ 7.0 นะครับ เนี่ยครับ ผมต้องวิ่งอย่างนี้อีก 40 วิ ต่อไปเขาจะให้เราวิ่งความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 10 นะครับ ก็มาปรับเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับเพื่อน10 แล้วนะฮะ ก็วิ่งอย่างนี้อีก 40 วินาทีนะครับ ก็ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เข้าไป ร่วมวิ่งได้เลย
ภายในแอปพลิเคชัน Zwift นะครับ มีสนามต่างๆเนี่ยให้เราเลือกวิ่งมากมายนะครับ หลายระยะทางมากๆนะครับ ตรงนี้ต้องลองเลือกกันดูนะครับ
นี่นะครับ นี่คือตัวจำลองของผมคือตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยชื่อมันอยู่ตรงนี้ได้เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นเพื่อนๆจากทั่วโลกนะครับ ที่มาร่วม
พร้อมแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะเริ่มวอร์มอยู่ที่ 7.5 ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะฮะ เห็นไหมครับ เริ่มเดินละ เนี่ย ตอนนี้ผมก็เริ่มเดินอย่างนี้แล้ว ก็อยู่ในประมาณ 7.5 เนี่ยเห็นความเร็วไหมครับ 7.5 แล้วดูเห็นไหมตรงกัน เดี๋ยวผมลอง speed เลื่อนเป็น 8.0 นะครับเพื่อนๆ เอา 8.5 อะไรกัน นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวผมนะ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมลองใช้ความเร็วสูงสุดที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เป็น 10.0 เห็นไหมครับเพื่อนๆ ขึ้นมาแล้ว ก็นี่นะครับเพื่อนๆ ผลของการวิ่งตัว Zwift นะครับ เล่นเสงือโชคอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้ เพื่อนๆต้องลองหามาเล่นกันดูนะครับ ผมว่าโหสนุกมากๆเลยครับ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ไม่รู้สึกเบื่อด้วยนะครับ เนี่ยผมลองแล้วถือว่าโอเคมากๆเลย
สำหรับการส่งสัญญาณภาพขึ้นสมาร์ททีวีนะครับ ตรงนี้ผมยกตัวอย่างทีวี Samsung นะครับ ก็ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Smart View ได้เลยนะครับ แต่หากท่านไหนใช้ทีวี Android นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Zwift ติดตั้งได้เลยนะครับ แต่บางท่านอาจจะบอกว่าไม่มีทั้ง Smart TV และทีวี Android นะครับ หรือมีเพียงทีวีธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่เป็นจอแบนนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากมีพอร์ต HDMI นะครับ ตรงนี้เราต้องซื้อตัวที่เป็น Chromecast Anycast หรือสายต่อแบบ HD TV นะครับ ก็สามารถส่งภาพขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ ต้องบอกแล้วว่ามีหลายวิธีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับเจ้าตัว Zwift ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่าสำหรับการวิ่งหรือปั่นจักรยานแบบเสมือนจริงแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Multibox เร่งใจให้ผมและทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
เข้ามา เข้ามา Multibox